เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลวันนี้หารือกับท่านประธาน3เรื่องครับ เรื่องแรกแม้ว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 เพิ่มในพื้นที่นครศรีธรรมราช แต่เนื่องจากธุรกิจร้านรวงต่างๆได้รับผลกระทบจากการปิดเมือง รวมทั้งสถานบันเทิงผับบาร์ยังคงถูกปิดอยู่จนถึงปัจจุบันผมจึงขอให้มีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการต่างๆรวมทั้งอนุญาตให้สถานประกอบการที่ไม่ได้อยู่ใกล้คลัสเตอร์ได้เปิดทำการโดยกำหนดเงื่อนไขให้พนักงานต้องฉีดวัคซีน2เข็มและตรวจ ATK ทุกสัปดาห์อาจารย์ไข่มารีหัวหน้าประธานสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยได้เสนอสบคไปแล้วผมจึงขอหารือท่านประธานให้นำข้อเสนอนี้ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ เรื่องที่2ที่บ้านหมากปลกหมู่1ตำบลไม้ขาว และบ้านแหลมทรายหมู่6ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตมีชาวบ้านประมาณ100หลังคาเรือนขอรับการเยียวยาเรื่องมลภาวะทางเสียงจากสนามบินภูเก็ตตั้งแต่ปี 53 โรงเรียนต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ผ่านมาการท่าอากาศยานได้เยียวยาให้กับชาวบ้านไปบ้างแล้วแต่ยังมีชาวบ้านอีกมากที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาเนื่องจากมีเพียงทะเบียนบ้านชั่วคราวจึงขอหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หามาตรการเยียวยาความเดือดร้อนให้พี่น้องคนภูเก็ตด้วยครับ เรื่องที่3ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองและอำเภอสามโคกชุมชนวัดพลับศาลาแดงเหนือวัดสวนมะม่วงวัดป่างิ้วตลาดสามโคกวัดจันกระเพาะบางโพในชุมชนวัดหงชุมชนวัดโคกบ้านคลองบางหลวงบ้านเกาะเกรียงวัดสังลานและชุมชนบ้านเกริ่นพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมเป็นประจำบางปีน้ำท่วมเท่าหัวเข่าแต่ปีนี้มิดหัว 2-3 เมตรน้ำท่วมขังต่อเนื่องมา 2-3 เดือนแล้วครับผมจึงขอหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่านอกจากถุงยังชีพแล้วภาครัฐควรจะมีมาตรการอื่นที่เป็นรูปธรรมในการเยียวยาด้วยและมีแผนแก้ไขเพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างยั่งยืนขอขอบคุณท่านประธานฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ